สวัสดีชาวเกมเมอร์ล็อกทีวีนะครับผมเล่น MineZ part ที่สองนะครับวันนี้อยู่กับคุณ atlast ใช่ไหมฮาฟ
อ่าไอสัตว์มึง part สองกูเพิ่ง part หนึ่ง ไป
ไปครับวันนี้มาเล่น MineZ คุณ atlast คนดังเลยนะครับโอ้โหแคลิเซนอีวิวไอ้สัตว์ไม่ธรรมดา
ได้เออได้ มึงไปเหอะไอสัตว์มึงนำไอ้เหี้ยกูเพิ่งเล่น
เออไปผมใส่ skin สไปเดอร์แมนนะครับอืม
อืม
เฮ้ยไปทางไหนดีวะ ไปทางไหนวะที่มันจะมีหมู่บ้านก่อนตอนแรก
อืม ตามซิน ตามเซนนะทางนี้
ฮะ
ตามเซนกูเลย
เกมนี้ Survivor จากซอมบี้นะครับ หรือไม่ก็จากมนุษย์วะจากมนุษย์
เออว่ะ อยู่เก็บอยู่เกมไมซีไมซีเซิร์ฟไทยแลนด์
เซิร์ฟไข่แลนด์ครับ
ไทยแลนด์นะฮะแดนสยามทุย เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
เออแดกน้ำ แดกน้ำก่อนหิว
ดูก็รู้ไอ้เหี้ยของกูไม่ใช่
โอเค
first play ไอสัตว์เนี่ยกู mark map ไว้แล้วตรงนู้นห้าร้อยเมตรไอ้ห้าพันเมตร หน้าม้าสัสสัส
map นี่มันใหญ่ยังวะ
เออดอโคตรใหญ่เลยจริงๆ
เดินแบบ
โคโล
ให้ตายก็มีจุดสิ้นสุดอะ
โค โคโลมันไม่ไม่แหลกมั้งเหรอวะ เดี๋ยวเดินเรียบน้ำไปวันนี้เดี๋ยวหิวน้ำตายห่า
<laughs> ก็เตรียมขวดใส่น้ำเลยเรียบร้อยดิ
เรียบร้อยแล้ว เดินเดินฉีกแบบแบบอย่างนี้เลยเหรอ
หา แล้วแต่จะเดินทางไหนก็ได้
ไป
<laughs> map แม่งกว้างอะ
ไป เนี้ย
นานๆทีจะเจอซอมบี้โอ้เจอซอมบี้ตียังได้ตังค์เยอะนะ
เชื่อกู เฮ้ยแต่ของกูเวลา random เกิดนะไอ้เหี้ยแม่งซอมบี้เยอะอะแถวป่าแถวอะไรอะ เพราะกูตอนแรกเล่นคนเดียวไงเลย random เกิด
อืมตรงป่าอะไรเนี่ยไอ้โคตรเยอะ
อืมเอาตีซอมบี้ได้ตังค์ด้วยเหรอ
ได้ดิ
กูกูกันกูฆ่ากะรวยเลยเนี่ย
<laughs>
กูไม่ยิงแล้วคนกูยิงซอมบี้เนี่ย
ซอมบี้ใช้ใช้ดาบตีหัวขาดมันก็ยังไม่ตายอะ
อืมดูเออเออยังไม่รู้ไอเนี้ยเคยแต่ตัวยิงให้ตัวมันกระจุย
เออยิงอะตัวเละเลย
ควยชาตินี้จะเดินหินอะไรบ้างไหมนี่
ไม่รู้
โอ้ยไหลนี่
เฮ้ยเห็นอะไรบนท้องฟ้าวะ
ต้นไม้ไอ้สัส
อ๋อ
แบบตัวช้าเหรอมึงว่าไหม
เออวะ เซิร์ฟคนเล่นเยอะก็เงี้ยโอ้
โคตรเต็มไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเปิด
เฮ้ยเอาเลยจัดเลยครับให้เกียรติครับจัดเลย
เดี๋ยว อือหือยิงแรงไอ้สัสยิงกี่นัดวะสี่ห้าหกอ่าตัวแตกไปสัตว์
มีเนื้ออะไรมาให้ไหมวะ
อย่างโหด เนี่ยมีมีมีเนื้อซอมบี้โง่ๆตรงนี้กูเอาดาบฟันอยู่ไอ้เหี้ยน่าจะเจ็บไปเยอะเลย
เฮ้ยนู่นนู่นอีกตัวอีกตัวนู่นนู่น นี่นี่นี่
เดี๋ยวโชว์ความแม่นเดี๋ยวตัวเนี้ยหัวแตก
เอาเลยให้เกียรติอีกครับ
แตกพี่ไม่โดน
มันมาแล้วมาแล้ว
อืมอย่างรวยสัตว์ reload ทั้งพี่ไม่มีอืม รู้เรื่องไอ้สักกระสุนหมด
เฮ้ยนู่นอีกสองตัวคนละตัวเอ้ยไอ้เชี่ยสามตัวนี่วะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้
กายกูรักมึงเอาเลยจัด
เป็นฝูงเลย เอาเลยเดี๋ยวจัดให้งามๆเลย
มึงไม่รวย แต่ถ้ามึงไปตายมึงอาจจะรวยแต่เขือได้
โอ้ โอ้โหต้องใช้ดาบแล้ววะ
สเต็ปสเต็ปไม่เดี๋ยวให้มึงล่อกูตี ว่าอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า
แม่งเป็นฝูงเลยเว้ยอ้าว
ไว้
ลืมเอายาฮิวมาไม่ โอ้ยมันมาลุมกูอีกสามเอ้ยสองตัวสองตัวแขนขาดตัวหนึ่ง
โอ้ กายกูไปช่วยละ
แขนขาด
ตีโดนกูแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ย้
เอ ยมาช่วยแล้ว
ไป
เออ
แย่
เอ้ยเริ่มตอนคืนแล้วอ่ะ
กูไม่ตายด้วยอะไรไอ้เหี้ยตายด้วยซอมบี้เนี่ย
แต่คนน่ากลัวอีกอะ เดี๋ยวจะเพิ่งถือทอสตอนสว่างคนเห็นโดนซอยหัวได้ง่าย
นะ โอ้โหซอมบี้ไม่อะไม่กูไม่สู้นะ
เฮ้ยซอมบี้ถือดาบเฮ้ย
เฮ้ยมันจะ drop ดาบด้วยเหรอ
ไอ้นี่ก็ไม่รู้อ่ะลองดูดิไม่เคยเจอซอมบี้ถือดาบว่ะ
กูฆ่า เคยฆ่านะมันไม่มันมัน drop แต่เนื้อว่ะ
จริงเหรอ
กูเคยฆ่านะตัวเดียว
มันถือทำว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลุมทั้งหน้าทั้งหลังเลย
หัวหมูไอ้สัตว์ หมูก็กลัวเออเออตายไป
<laughs> เออหมาหมู
เพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตหน่อย
เออไปถือทอส
ดูเดียวก็พอกูว่า
เออไป
อ่ะ
ถือเอง
แล้วมึงนำ
ไปคุณนำ เจอซอมบี้อีกโอ้โห รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่ามันมันเยอะจังวะเอาไงดี
ไปแล้วกูฉีกกูแหวกแนวเอ้ยมึงไปไหน ทางนั้นก็ลงน้ำอีอ่ะ
ไม่เจอหมู่บ้านอะไรเลยวะ รู้สึกว่าตอนแรกเราจะเจอหมู่บ้านแล้วแยกหาทางค้นของอะไรกันได้แยกกันไปค้นของอะไรประมาณนี้
เออว่ะ อ๋อประมาณนั้นกันเลยทีเดียว เออว่ะไม่ไม่ไม่ ไม่ถือไฟก็ยังเห็นกันอยู่นะเพราะใน minimap แม่งเห็นไฟด้วยเฮียโคตรเกรียนเลย
อืม ไม่ตรงนี้ยังมันไม่มีป่าไงถ้าเป็นป่านี่โคตรมืดแล้วต้องใช้ไฟ
เพราะฉะนั้น เดิน
เออแมป
เอ้ย ข้างหลังนั้นอะไรวะมึงเห็นไหมใน
อืม
minimap อะที่มันเป็น สีเนื้อเนื้ออะ
ไหนวะ
เอ้ยไม่แน่เว้ย
ไม่เห็นนะไหนมึงนำไปดิ
อ๋อเป็นต้นไม้เป็นต้นไม้สัตว์กูร้อนขอโทษ
เอา
โอ้ คลิปนี้ สักกี่ปีดีครับลง
ไม่รู้
ยาวสักกี่ปีดีฮะ
ก็ไม่รู้สินะ สามสิบนาทีกว่าพอ
นะ สามนาทีกว่าพอ
เออขี้เกียจเยอะเดี๋ยวอัพนานอีก
ไม่ต้องกลัวกูลงสี่ร้อยพีพอ
โอ้ ไม่ต้องห่วงกูเอาใจคนดูหน่อยลง
เออลงนะ
เอช ดี เลย
กูแนวกูซอกกาว
โอ้ยวันแนวกูไม่ซอกกาวเลย
ไปว่ายน้ำ
ไปดูสไปเดอร์แมนว่ายน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยถือทอสถือทอสว่ายน้ำไอ้เหี้ยโคตรเท่
เออเฟี้ยวโอ้โหแสงสว่าง
โคตรเฟี้ยวเลย
โดดเด่นอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย เด่น ไม่ใช่ละ
จะว่ายน้ำไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ นิวเวิร์สัตว์
จะ จะเจอบกสัก ครั้งไหมเนี่ย
เจอเจออีกห้าพันบล็อกเจอ
เออไป
เพราะกูมาร์คไปแล้ว
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก
นี่กูตัดกูอยากตัดไปตอนขึ้นบกเลยว่ะตัดไหม
แล้วแต่
อ่ะกูตัดเลย
เออ
เออ สัตว์เอ้ยเจอไหมวันนี้
เออ
เออถือไฟถือถือไฟไปได้เนี่ยเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงกัน
ชาตินี้จะเจอไหมวะเนี่ย เออถือไฟไว้ทอส
ทอช ทอช
จะเจอบกไหมวะ
เจอเจอเจออีกห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดเมตรเอง
เออน่ามันน่าจะมีเรือมีรถให้ขับหน่อยวะ
เออว่ะอย่างนั้นก็เอ้ยแต่แม่งไม่มีถนนนะ
เออขับ
กูเคยเล่นเซิร์ฟที่แล้วมันแบบมีเคลไปเลยนะเคลวางเป็นคล้ายๆถนนอ่ะ
งั้นขับบนหญ้าเลยไม่มีถนน
หยาบคายไป
อย่างน้อยก็
ชาตินี้จะเจอผมไหมวะ
น่าจะไม่เจอว่าไม่มีวี่แววเลยว่าจะวับกับเมืองก่อนดีหรือว่าไงหรือว่าว่ายไปเรื่อยๆก่อน
ว่ายไปเรื่อยๆเลยอีกห้าพันอีกห้าพัน
เออ เออเราเจ๋งอ่ะ
เออเราความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แม่งตัดไปตอนขึ้นบกดีกว่ากูตัดแล้วนี่ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย
เอ้ยเจอแล้ววิ่งแม่กูบอกแล้วเซนส์กูดี เซนส์ยี่เหี้ย
ไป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 เลย
โอ้ยแม่งเจอบกแล้วเว้ย
รอดตายแล้วเว้ย
อย่าใช้คำว่ารอดตายเลยกูว่ากูอาจจะไปตายบนบกก็ได้
เออวะ เจอคนนี่ลุมกินโต๊ะมันเลยนะเดี๋ยว
อ้าวไอสัตว์เอ้ยเอ้ยเป็นหมู่บ้านเอ้ยเยสเป็นหมู่บ้าน
รู้สึกว่าอุ้ยใช่เหรอ
เอ้ยเอ้ยเชี่ยกายเจอหมู่บ้านแล้วว่ะไอสัตว์
ไหนอะเออว่ะ
เนี่ยเนี่ยอู
เยี่ยม้ไปค้นของ
ยังโหด
ด่วนรัวๆมีคนไหมว่ามีใครยึดไหมมีซอมบี้ไหม
เนี่ยบอก บอก ไม่น่าน่าจะไม่กูเข้าทางนี้เดี๋ยวเข้าได้ไหมวะ
เออ เดี๋ยวกูเข้าได้มันปีนได้
เข้าทาง
เอ้ย
ท่อระบายน้ำกูเข้าทางท่อระบายน้ำไปเดี๋ยวแยกกันหาของ
เออไปไปด้วย เออ
เจอเจอเกาะแล้วเว้ย
ไปครับ
ควยไม่มีของ
มันมีกล่องเก็บของบ้างไหมวะเนี่ย
เจอมาที่แรก เอ้ยถ้ากล่องแล้วถ้าถ้ามึงเก็บแล้วกูเก็บต่อได้ไหมหรือว่ามันจะ หายเลย
หายเลยหายเลย
ใช่
อืมค่อยเอามาแบ่งกันถ้าเจออะไรอะ
โอเค
แต่รู้สึกว่าไม่ไม่เจออะไรเลยวะ
แต่ความว่างเปล่า
เรามีคนโดไปก่อนหน้านี้แล้ววะเฮ้ยเจอกล่องอีกอันไหม เย้เจอลูกโม่เว้ย
เย็ดโคตรโชคดีอ่ะ
เยี่ยม
โหโคตรลาวเลยเหี้ยกูไม่เจอหาอะไรเลย
นี่ครับลูกโม่ไม่ธรรมดา
แยกไปแยกไปเรารอบเร็วเรารอบเร็ว สัตว์จะโดนดักยิงหัวไม่ใช่เหรอ
เออได้ลูกโม่มาแล้วนี่อย่าโอ้โหเจอกล่องอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโทษทีเสียงลูกโม่กูเอง
ยิงวะ สัตว์กูชัวร์เอ๊ะ
อย่าเปลี่ยนเป็นดาบไหม
<laughs> เจอเจอกระสุนปืนพกไอ้สัตว์ โชคชะตากูมีแค่นี้
เฮ้ยกระสุนหายากนะเว้ยเก็บไว้นะเว้ยกระสุนปืนพกอ่ะ
แอร์แรของแร
โอ้ยปืนลูกโม่เสียงดังฟังชัดดีจุง
เออจุ๊บเจอ ควายได้หมวก
เอาแม่หมวก
โคตรกากเลยเหี้ย
เก็บเก็บไปด้ามหมวก
บ้านบ้านแรกกูเจอนะเหี้ยที่กูเล่นครั้งแรกเลยนะเหี้ยกูเจอ พี เก้าสิบ เลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
แม่งเฉง
จุ๊บ ควายไม่มีอะไร หลอกกูมาตกชัดๆเลย
เฮ้ยมีเนื้ออันนึงให้ให้เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูมีเยอะ
เห็นเชฟกระทะเหล็กในเมืองไม่เอาไปเอาเนื้อไปตุ๋นได้ ไปทอดได้
มีเจอเจอเสื้อกับ กดรีโหลดตัวอะไรวะกาย
ใส่เลย ฮะไม่รู้เหมือนกัน ไม่ตัว R มั้ง <laughs> เกมส่วนมากมัน
F
มัน
ตัว R
กดตัว R
ว่ะเออว่ะตัว R ตัว R
เออ มาบนหลังคาเราจะยึดที่นี่ไว้คืนหนึ่งก่อนวะ ไม่มีที่จะไปเราจะเดินทางต่อเลย
ไม่ต้องยึดแล้ว นาต่อเลยกูว่าแม่งอันตรายสัตว์มันใกล้ด้วย
เออนี่น่ามันน่าจะให้มีการง่วงนอนอะไรแบบนี้ด้วยวะเจ๋ง
นะแบบตั้งแคมป์เอ้ยเจอของแดก
เออตั้งแคมป์อะไรประมาณนี้ DayZ ภาคใหม่นี่เห็นมีการใส่กุญแจมือคนได้ด้วยวะ
ใช่เออว่ะเคยเคยเคยเห็นอยู่ สัตว์เจอหมวกกับเอ้ยเจอ
เฮ้ยสัตว์ได้ยินเสียงซอมบี้วะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เอ้ยเจอแมปว่ะ
ฮะไม่อยู่ไหนนี่
เจอแผนที่
เฮ้ยแผนที่เก็บไว้แผนที่เก็บไว้
กูเหรอ
มันจะดีต่อคุณในอนาคต
ในอนาคตด้วย ข้างล่างมีอะไรไหมวะ อือหือเอ้ยกล่อง
เสียงรถดังมากนะครับ
เออไอสัตว์แม่งแว้นชอบผ่านหน้าบ้านกู
ชิบหายแดกของ
มึงเจออะไรบ้างไหม
เจอแต่ลูกโม่อันเดียวแล้วก็เนื้อกระโปกกะโหลกกะลา
เอ้ยจัดแม่ตกใจสัตว์
กินอาหารเป็นพิษเข้าไว้แล้วกูโอ้กำ
เอ้ยไอตรงบ้านใหญ่มึงค้นยัง
ไหนบ้านใหญ่ไหนอะ
เนี่ยไอหลังใหญ่สุดเนี่ย
ยังยังยังเข้าไปเข้าไปบุกบุก
บุก มันเป็นโบสถ์เหรอไม่เห็นมี
โอ้เป็นโบสถ์โบสถ์โบสถ์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีประตูอีก
บาทหลวงเอ้ย
อ้าวเอ้ย
เอ้ยอ๋อเซิร์ฟมัน
อ๋อ
lag เซิร์ฟมัน lag เซิร์ฟโคตร lag เลยโอ้ย
ตก แบบ อ้าวไอ้สัตว์กลับมาที่เดิม
เซิร์ฟมัน lag แบบเนี้ยเซิร์ฟมัน
ไอ้วะนี่
lag ไม่มีอะไรโอเคผมคือบาทหลวงนะครับอืม ใครคือศาสนานี่ผมอยู่ศาสนานี้นะครับ
เป็นบ้าน นิกายนิกายนี่มึงกาย โอ้ยสัตว์เอ้ยไม่เหี้ยเลยเลย
มีกล่องอีกอันนึง
โคตรลาว
เฮ้ยเจอถุงเลือด
ใช่
เยี่ยมเออ ให้เอาไหม
อ่ามึงเก็บไปก็ได้อ๋อมันมีเชื่อมกันนี่หว่าสองประตูเหี้ยนี่
เออใช่เจอถุงเลือดให้เอาไหม
แล้ว มันลงไปได้อีกไหม
เฮ้ยลองลงด้วย
เอ้ยไม่ได้
ตันเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ แม่งโชคดีว่ะไอ้สัส
เยี่ยมเอาไว้หิวเวลาหิว
อ่ะ หืมหิวเวลาหิว
โอ้ยไม่ใช่ตอนเลือดลดดิเอออะไรเงี้ย
อ่ะ สัตว์สรุปกูว่าเจอแต่กระสุนปืนเก้าปืน เอ็ม เก้า เจ็ดแอ
ไปเอาอาที่นี่กันเถอะ
ไป อย่างดีอย่างดีที่มีปืนให้ใช้
มามีลูกโม่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นละสอยหัวแน่เดี๋ยว
เอ้ยตรงนี้อะไรวะลงได้ไหม
ไม่น่าได้
เฮ้ยเชี่ย มีซ่อนมีซ่อน เอ้าทำไมเปิดไม่ได้วะ อ๋อเอ้ยเจอขวดเยี่ยม ได้มีน้ำแดกสองขวดแล้วกู กับเนื้อวัว
ทางใต้ดินมีซ่อนกล่องแล้วนะไม่ธรรมดา เนื้อวัว
มีการแบบ ตึงตึงมีการตึง
เออ
เดี๋ยวไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำแป๊บนึง ของจำเป็นต้องแดกไปออกจากนี้แล้วว่า
เอออยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังมึงอะ
ไหนว่าหลังกู
นั่นเนี่ยกูเห็นมึงยูสปินไล่ลาวอยู่เนี่ย ไม่เห็นกูจริง
เออ เฮ้ยเจอปลาหนึ่งตัว เฮ้ยแล้วก็มันตกปลาได้ด้วยอันเนี้ย
อ๋อแล้วจะเอาเบ็ดจากไหน
ไม่รู้เหมือนกันเห็นมีคนมีเบ็ดแล้วก็ตกปลาด้วยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาเบ็ดจากไหนปลาในเมืองเนี้ย
ไอ้สัส อืมไปงั้นเราออกก่อน
ไป ไปเช้าแล้ว
เช้าวันใหม่แปะลง เนี่ยมาดิไปไหนอ่ะ
มาอยู่ไหนนี่
นี่กูอยู่มึงโดดลงมาทางนั้นอ่ะไม่เห็นกูเหรอ
อ๋อ ทางนี้นะ
อ่าฮะ
ไหนวะ
เนี่ยต่อหน้ามึงเลยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมกูมองไม่เห็นอะไรวะเนี่ย
เซิร์ฟแหลกมั้ง สงสัยเซิร์ฟแหลกวะ เห็นยัง
ยังเลย
สงสัยกูต้องออกเข้าใหม่แน่เลย เดี๋ยว
ไปแต่มึงเห็นกูใช่ไหม
กูออกเข้า เห็นกูกูเห็นมึง อ่ะแล้วมึงไปไหนแล้ววะ
รอไหนรอที่หมู่บ้านเหรอ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเนี่ยนะกูเจอมึงแล้ว มึงรอมึงมึงรอตรงนั้นเดี๋ยวกูออกเข้าใหม่แป๊บนึง สัตว์เอ้ย
ไปตัด ตัด part ก่อนดีกว่าวะ
ตัด part เลยเหรอ่ะ
ฮะเออเอาเอาแม่หรือว่ายังก่อน
ตัด อ่ะ แล้วแต่
ค่อยตัดไปตัดต่อเอาก็ได้
เออ กูตัดอยู่แล้วไอ้เหี้ย จังหวะหลุด เนี่ยเข้ามาแล้วเห็นกูหรือยัง
เนี่ย
อ๋อกูสงสัยกูหลุดตั้งแต่ตรงนี้ เนี่ยกูเดี๋ยวกูเดินออกจากหมู่บ้านแป๊บนึง
อ๋อใช่
มึงอยู่เออเออ
ยืนบ้าอยู่ตรงที่เดิมอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไป ขั้นแรกกูต้องหาทางออกจาก เชี่ยนี้ให้ได้ก่อน แม่งได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ
เออว่าได้ยินในตรงแถวๆตรงนั้นอะ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน ทำลายข้าวของเซิร์ฟ
ได้ก็เหี้ยละ อ้าวมึงอยู่ไหนวะอยู่ฝั่งไหนวะเหี้ย
ไอ้ตรงฝั่งที่เราเข้ามา
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยเชี่ยโอ้ตกใจสัตว์นึกว่าเจอคน เอ้ยสัตว์
อะไรเจอคนเนอะ
เจอซอมบี้เหี้ย มาเนียนไอ้เหี้ย สัตว์ยิงว่าวด้วยนะ เอาเหี้ยกระสุนหมด
นั่นอยู่ไหนเนี่ยไปช่วย
แป๊บนึง กูบวกอยู่
เดี๋ยวไปช่วยบวก
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเดินไปอยู่แป๊บนึง
เป็นไงเจองั้นแหละ
อ๋อนี่กูเจอมึงแล้วไป
ไปเดินไปทางไหนทางนี้ไหม
ทาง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 นั้นดีกว่าเรา
เออไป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 
แผ่นแผ่นดินมันน่าจะใหญ่กว่า
<laughs> ว่ายน้ำ
อืมว่ายไปด้วย reload ไปด้วยสัตว์อย่างเฟี้ยว
ไม่ธรรมดาซะแล้ว
ความสามารถพิเศษที่เหี้ย จึ๊บ อืม ไปทางไหนต่อดีวะ
อือหือ
กูว่าไปทางนู้นดีกว่าวะ
เออ ทางนู้นดูทางน่าจะมีเออ
เออมันน่าจะมีแบบแผ่นดินใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
เออได้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกอีกแล้ว
โอ้มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่กิฟ
เฮ้ยตรงนี้เป็นเหมือนเหมือนเป็นเกาะอะมัน
หวย
เหมือนกับว่าเป็นเกาะอะเออ
เออว่ะไปว่ายต่อ
ไปหมูเฮา ว่ายข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกต่อ
มาเลย
เฮ้ย
ว่ายด้วยแดกไปด้วย เราต้องทำทุกอย่างตอนว่ายน้ำ
เออ
เติมขวดแดก แดกกลางน้ำ อ่า เยี่ยม
ลาก่อนเกาะมหาภัย
ของหาภัยด้วย
มีบ้านอยู่กลางเกาะไม่ธรรมดา
แต่เอ้ยทำไม ไม่ธรรมดา ไกลวะแม่ง
ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกน่าจะมีเรือว่ะ มีเรือนี่โอ้โห
เออว่ะ มันคราฟได้หรือเปล่าวะ
ไม่ได้
คราฟไม่ได้กูว่า
มันคราฟไม่ได้เซิร์ฟเนี้ย
อย่าบอกนะ อย่าอย่าบอกนะกูต้องตัดไปตอนไอ้เหี้ยขึ้นเกาะแล้ว
แล้วแต่นะ
ระยำแท้ กูตัดเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลงคลิปนาน
เออแล้วแต่
เอ้าโอ้กูตัดทีไรกูเจอเกาะทุกที
<laughs> เยี่ยม
ควาย ควาย
เจอบกแล้ว
ปุ๊บเจอเกาะปั๊บไอ้หาราก ไปเราเจออะไรอุ้ยกูว่าน่าจะเกาะใหญ่ว่ะมีต้นไม้
อืม
ไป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 
รอดตาย
รอตายอีกครั้งมึงอยู่ไหนวะ
เนี่ย
มึงอยู่ไหนอ๋อเนี่ย ไปซอมบี้ตัวเดียว
เฮ้ยไปซอมบี้ยกให้เลยเชิญให้เกียรติ
ซอม ซอมบี้โง่ให้เกียรติเลยจน
มีอีกตัว
ซอม
มีอีกตัว
เอาไปเลย เอ้ย
จู้จู้
รีบตบเลยว่าไอ้เหี้ยมันลิงกูอยู่
โอ้ยแหลกแหลกแหลก ตีกันก็ได้ ทั้งบวกทั้งหน้าทั้งหลังหมาหมูหมาหมู
ควยควย มามูสเต็ปเดิมอืมตายไป
ไป ไม่เจอปราสาทไม่เจออะไรเลยเลยเนี่ยไม่เจอคนเดียว
เจอ อย่าเจออะไรดีแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปท้าไฟ
เออ
ให้กูรวยก่อนให้กูมีของก่อนใจเย็น
เออ
ไอ้ได้แอปเปิลมาแดกแอปเปิล
อืมแถวนี้ป่ามันเยอะดีนะ
มึงเปิด อืมซอมบี้เยอะด้วยไอ้เหี้ย มึงเปิด minimap ไหม
ก็ตัวเอ็มอะนะ
เออ
มีแต่ป่า
ไม่
เปิดดูแล้ว
ปลากับปลายัดเข้
อืม ซอมบี้ไม่มีแล้วเหรอวะเนี่ย
ใจเย็นอย่าอย่าไปเจอมัน
บวกเอาตังค์เล่นๆอะไรเงี้ย
ใจเย็น อ่าซื้อกล่องฮิวไว้บวกเพื่อนไว้ให้โดนไว้ไว้ฮิวตอนโดนเพื่อนยิงอะไรเงี้ย
เออ เออกล่องยูกูมีอยู่อันนึงเมื่อกี้ไปเจอมา วาร์ปกลับเมืองก่อนไหมหรือว่าไง หรือว่าเดินไปก่อน
ว่ากูจะ
เออ
เรื่อยๆว่ะของกูยังไม่ไม่ตายยังไม่ตายก่อนแถมไม่มีของสำคัญ
อืม เออแถมกูมีที่ฮิวด้วย
ของกูไม่มีเหี้ยอะไรสำคัญเลย นะรอให้แบบมีปืนสักสองสามกระบอกค่อยกลับไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเจอหมู่บ้านว่ะ
เฮ้ยไหนอะ
เนี่ยเดินมาดิ
เออเจอเจอแล้วไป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 
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เจอแค่ป้อม
เอาเป็นป้อมมีกล่องอยู่ด้านบน
โอ้โห
อะไรอะ
เจอปืน
ปืนอะไรอะโชว์หน่อย
ไอ้เอาไอ้เหี้ย
เอา อะไร
ตกไอ้สัตว์ขาไม่หัก
โอ้โห
ไอ้ อย่างโหด เอ็มพีไป
เยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดอทให้กูด้วยเหี้ย เลดดอท โอ้โห เอ็ม พี ห้า เลดดอท กับกับแม็กปืนเหี้ยอะไรโอ้ย
เฮ้ยปากกูเป่าตีนะ
ทำอ๋อน้ำน้ำหมดน้ำหมด
เออกินน้ำไหม
แป๊บหนึ่งเก็บกูจัดของแป๊บนึง โอ้โหดูดีอ่ะ <laughs> พอมีปืนแล้วดูดีอ่ะ ไปพวกเรา
ไปไหนต่อเนี่ย
เดินตรงไปเรื่อยๆ ไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่าเจอหมู่บ้านแต่ก็ยังดี
โดยไกลเหมือนหมู่บ้านจริงอะ
เออดอกจริงๆฮะเอ้ยแบบไม่โหลด
ไปเจอซอมบี้ จะทดลองปืนใหม่ไหม
จัดไป
โอ้โหยิงรัวดีเว้ย รัวรัว
มันรวยได้แต่กูไม่อยากรวยเท่าไหร่เหี้ยเปลืองกระสุน เดี๋ยวแบบเจอสถานการณ์ อะไรเงี้ย
แดกเนื้อแป๊บ
ไปต่อ
โอ้แหลกว่ะ
ใช่
เออเริ่มหายแล้ว
เนี่ยพอเข้าพอเข้าป่ากูลื่นเลยอ่ะพอว่ายน้ำไอ้สัตว์แหลก แบบถือปืนขู่ไว้ก่อนอะไรเงี้ย แบบเผื่อเจอเอ้ยพวกกูเยอะกว่านะมีปืนนะอ่า
เออ เออกูมีลูกโม่งมีปืนกลสาดเลยอี
อ่า อาด สาดนี่คือแบบสาดมันคิวพวกกูสองตัวไอ้สาดเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมีน้ำใช่ป่ะเออเดี๋ยว มึงมึงไม่เติมน้ำอ่ะ
มีเตรียมไว้กี่กระบอกไม่รู้เออแอ่งน้ำยังไงเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูเติมแป๊บนึง เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนไป ของกูมันโล่งอยู่ขวดนึงนี่
รู้สึกตั้งแต่เข้าป่ามันรู้สึกแหลกๆไงไม่รู้อะ
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> พอเข้าปากกูรีบ เปิดอะไรค้างไว้หรือเปล่าแบบโหลดอะไรทิ้งไว้อะไรเงี้ย อือหือ แปลกมากไหมอะ
ค่อนข้าง
ค่อนข้างด้วย พักก่อนเปล่า
เออไป
ไปไปจบ part ก็
ไม่ไหวว่ะกระตุกชิบหาย
<laughs> กระตุกเพื่อนเพื่อนกระตุกเราไม่สู้นะอยู่คนเดียวเราไม่สู้
อ๋อเริ่ม
ไปไป
หายแล้วหายแล้ว
โอเคงั้นต่อไอ้สัส
<laughs> ไปหายแล้วไปไปไป
พวกกูเชิงหมาหมู ไม่ได้เชิงหมาหมูเลยแหละ ไออ๋อไอห้าพันข้างล่างนี่มันคือน้ำใช่ป่ะ
เออใช่
ความหิวแล้วมันมีแบบ
ข้างล่างหลอดน้ำ
แล้วเวลาขาหักนี่ต้องใช้อะไรครับเหมือนสติ๊กเหรอ
ไม้อะเออ
เออเออว่ะเฮ้ยซอมบี้ช่างแม่ง กูยังไม่ยากจนขนาด
ขาหักนี่งานเข้ามีทางเดียวที่จะรอดฆ่าตัวตาย
ของกูหายดิเออว่ะฝากของไว้
ฝากไว้ที่กูได้เออ
เออใช่ใช่
แล้วค่อยไปโยนให้คืนที่ในเมือง
โยนในเมืองมันอันตรายเกิน
ก็ตรงที่ไม่มีคนแน่
อ่าโอเค โอ้ไม่ดีนะอย่าเจอน้ำนะ เออเจอน้ำอีกแล้ว
อืม
เอ้ยน้ำแข็งเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเยสกาย แหวกว่า
โอ้โหมีน้ำแข็ง
ไอ้สัตว์
เยี่ยม เจอครั้งแรกเลยเนี่ยแมปน้ำแข็ง
แหวกว่าแหวกว่า
ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ แต่มีซอมบี้
แหวกแหวกเอ้ากลัวปืนตก
ซอมบี้ว่ายน้ำ โอ้
อ่า
ทำไมขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
เออ
ปืนพกยิงปืนพกไปปืนพก
เฮ้ยระวังด้านหลังระวังด้านหลัง
โอ้โหสัตว์เอ้ย หมาหมูไว้พวกกูใช้ก็พอแล้วมึงไม่ต้องใช้
เยี่ยมแมปหิมะ
เอา
ถึงขั้วโลกเหนือแล้วสินะเนี่ย
ขั้วโลกเหนือไปกาดไปแป๊บนึงเกียร์ซอมบี้เฮียนี่ก่อน โอ้ย ตีโคตรเจ็บเลยเฮียไม่ drop เฮียอะไรด้วย
ดรอปเนื้อ
โอ้โหลูกโม่มึงรู้สึกว่าลูกโม่มึงจะยาวเท่าปืนยาวกูเลยเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งขี่ม้าตกหนาโอ้โคตรสวยอ่ะ
เออลูกโม่ยาวจริงอะ
มึงอยู่ไหนวะอ๋อนู่นน่ะ
อยู่ด้านหลังไป เดินทางในขั้วโลกเหนือต่อ
อ่าผจญภัยเหี้ยๆอาจให้ได้ดีกูเต็มเลย
เออ แล้วค่อยไปตัด part เอาอะไรเงี้ยน่ายาวเกิน
โอ้โหยาวเหี้ยๆอาจได้ดีเต็ม ขึ้นยากว่ะ
โคตรยากเลย
ไอ้นี่กูมาลำบากหรือว่ากูมาสบายวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยทำไมแม่งพออัดแล้วมันไม่รวยเหมือนตอนเล่นแบบปกติวะ อือหือ มึงขึ้นถึงไหนแล้ว โอ้ดึกดึกแล้วอ่ะค่ำเริ่มค่ำแล้วอ่ะ
โอ้ เออวะตอนคืนแล้วไปมีทอส ถึงยอดเขาเอ็ดเวอเรสต์แล้วอืม
เย่ เหี้ยแม่งอยู่แถวนี้แม่งไม่มีเมืองชัวร์เลยหิมะ
ซอมบี้ก็ไม่น่าจะมีเหมือนกันนะ
แต่ แต่กูว่าสวยดีนะ มันดูอลังดี
แหวกแนวเอออลังการงานสร้าง
แนว เหมือนไอ้นะเหมือนเล่นไอ้นะสกายริม
สกายริม
สกายรวยหัวคิม
ไมลิม
อ่าไมริมทุย ไมริมนี่แบบ ไม้เป็นบล็อกแล้วมันอยู่แบบไม่เต็มอะไรเงี้ย
เออเพราะมันอยู่ริมอะไรเงี้ยเออ
เหี้ยอะไรพวกนี้ อ่าเดินมา เอ้ย map ไม่โหลดว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหยุดให้ map มันโหลด
นึกว่าแอ่งน้ำซะอีกโอ้
มันอาจจะเป็นแอ่งน้ำก็ได้เมื่อสามพันล้านปีที่แล้ว เออกระตุก แป๊บหนึ่ง รอ frame rate มันเด้ง
โลแฟมเล็บ
จุบ หยุดรอ frame rate ไปต่อ
ไป
โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมพอเข้าแถวนี้แล้วกระตุกวะ
เออวะตัด part ก่อนไหม
ตัด part <laughs> พวกกูนี่เอะอะไรตัด part อย่างเดียวเลย เออ เออตัดเดียวไอ้เหี้ยกูไม่ไหววะ
เราวับวับกลับเมืองก่อนดีกว่า
เฮ้ย ไปไปไปจบ part พอ
เออเดี๋ยวตายหาน
อืมเจอกันใหม่ part สอง
ไปเจอกันใหม่ part สาม
<laughs> เอาพอ
ไปบาย